โอ้โอ้ จ๊ะเอ๋ ไปไม่ไปไม่ไป กลับไปกลับไปทางนี้มันมีงูอยู่ยายก็เลยกลับมา ไป ไปนะคะอ่ะลูกอึ๊บโอ้ ลูกไป ไปนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะสกปรกละเออเออเออสกปรกแล้วไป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 โอเคโอเคสกปรกแล้วลูกโอเค ไป ไปพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว ฮะอะไรอ่ะ ไปเช็ดปากกับป๊อปวิทเร็วเร็วเร็ว
น้องเพชรกินอีกไหม กินอีกไหม
<laughs> ป้าเช็ดปากให้หนูหน่อยนั่น วิ่งไปหน่นเต็มปากเลย ตา ตา ตาเล่ เอากระดาษทิชชู่เช็ดปากน้องเพชรหน่อยในกระเป๋านะ
เออพ้นไปแล้วไปเพชรเข้าไปพ่อเข้าไป โอ้ย อันนี้สองสาม
เร็วๆใครไม่ไปถ่าย
มันเป็นน้ำดินเนี่ยเนาะงามให้เนาะอันนี้เนาะ
มอแม่
หายากเร็วๆน้อยจะมา
ฮะ
โอ้ยมันไม่ได้
เอามามามา โอ้ย
จมูกจ้าจมูกจ้า
จมูกจ้าอะไร เช็ดมือหน่อยจ้ามือด้วยมัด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 มือที่ไหลลงอ่ะที่ไหลลงเนี่ย เออเนี่ย ใกล้จะหมดหรือยังอ่ะลูก ไม่ถูกไม่ถูก เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
หมูกา
หมูค่าหมูค่าหมูค่านะ
บุญเนี่ย
โอ้ยจะปากค่ะปากค่ะ โอ้
โอ้เจ๊
น่ารัก <laughs> ปากค่ะปากค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เนาะ
คนอันนั้นน่ะไหนคะย่า
น้องแม่แอนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้ยมาถ่ายรูปกับคุณยายหน่อยลูกยิ้มหน่อย
จะไม่ทันแล้วเลยค่ะ
จ้ะ โอ้ฝนตกมาพะนะ ฝนตกมาสู่อีสาน
ถ่ายรูปกับย่าก่อนเร็ว
ร่มรื่นชุ่มชื่น ไก่ฟ้า คาเฟ่อยู่โน่น มากมาย อุ้ยไม่ใช่อันพุ่นนวดขาอยู่พุ่นไม่ใช่บี ใส่หมวกแดงข่อยว่ามันคนงานเพิ่น พุ่นน่ะ